สวัสดีครับ ท่านที่น่ารักทุกท่าน วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าใช้เฟสค่ายใหม่ M2FACE เฟสทางเลือกของคนไทย 100% นั่นเองครับ M2FACE เป็นเฟสที่ให้ใช้เพื่อแชร์ประสบการณ์ชีวิตสิ่งดีๆต่างๆทั้งหลาย เป็นปฏิสัมพันธ์สู่เพื่อนฝูงให้ได้รู้และติดต่อกันเข้าถึงกันได้โดยง่าย M2FACE เข้าไปที่ www.m2face.com ก็จะเข้ามาสู่หน้าที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ผู้ที่ใช้ M2FACE ทุกท่าน ไม่ว่าท่านจะใช้แชร์ประสบการณ์ใดๆ ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ดีสู่เพื่อนฝูงและญาติมิตรของท่าน แชร์รัวๆ ไม่มีการปิดกั้น ไลค์ถูกใจกันรัวๆ ไม่มีการปิดกั้น หรือแม้แต่ท่านจะค้าขายแชร์สินค้าของท่านในทางออนไลน์ แชร์รัวๆ ก็ไม่มีการปิดกั้นหรือไม่มีและไม่มีการบีบบังคับให้ท่านต้องมามีค่าใช้จ่ายใดๆ เปิดใช้ M2FACE ได้ฟรีนั่นเองครับ และ M2FACE มีกฎอยู่ว่า ห้ามมิให้ผู้ใดที่ใช้ M2FACE ไปเกลียน หรือก่อกวนผู้ใช้ M2FACE ด้วยกันให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญใจ ห้ามเด็ดขาด หากแม้นตรวจพบหรือมีการรายงานแล้วตรวจพบ ท่านจะถูกบล็อก M2FACE ของท่าน หรืออาจจะถูกลบ M2FACE ของท่าน นี่คือข้อที่1นะครับ ที่กฎสำคัญ ข้อที่2ท่านห้ามโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของการเมือง อันก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันขึ้นในทางความคิดหรือทางใดๆอย่างเด็ดขาดนะครับ ข้อที่3ห้ามทำผิดกฎหมายใดๆ โดยการใช้ M2FACE เป็นสื่อเช่น การโฆษณา การพนันออนไลน์ หรือการ กล่าวร้ายให้ร้ายกัน หรือ การโพสต์สินค้าที่ผิดกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพบทความข้อความใดๆหากท่านกระทำการ เหล่านี้ซึ่งเป็นกฎข้อใดข้อหนึ่งที่กล่าวมาแล้ว ท่านอาจจะถูกบล็อกหรืออาจจะถูกงด ลบ M2FACE ของท่านไม่ให้ท่านใช้ M2FACE ต่อไปนั่นเองนะครับฉะนั้นรักษากฎให้ดีถ้าท่านไม่ผิดกฎอยู่ในศีลธรรมอันดีเป็นปฏิสัมพันธ์ตามวัตถุประสงค์ของ การให้ใช้ M2FACE ฟรีก็คือ โพสต์เรื่องราวดีๆสร้างสังคมดีๆท่านสามารถเปิด M2FACE ได้ทั้งโปรไฟล์ ทั้ง กลุ่ม M2FACE ส่วนตัวทั้งกลุ่มเปิดและกลุ่มปิดก็สุดแล้วแต่ท่านจะสร้างขึ้นมาหรือเพจ M2FACE ของท่านท่านสามารถเปิดใช้งานกันได้สะดวกหากท่านทำตามกฎใช้ได้ฟรีตลอดนั่นเองนะครับ เอาละครับ ขั้นตอนที่1ในการ เข้าใช้ M2FACE หากท่าน เปิดเข้ามาใช้แล้วนะครับ ท่านจะพบกับหน้านี้นะครับใส่ www.m2face.com ท่านจะเจอกับหน้านี้นะครับ แล้วถ้าท่านเป็น ผู้ใช้ระบบ M2FACE อยู่แล้วท่านสามารถคลิกเข้าสู่ระบบตอนนี้ได้เลยนี่นะครับตรงนี้ข้างล่างนี้นะครับ คลิกเข้าใส่ เข้าระบบก็คือท่านก็จะมามีการใส่รหัสท่านนะครับมีการใส่ ตรงนี้ก็คือตัว ชื่อของท่านตอนสมัครนะครับ แล้วก็ password ของท่านแล้วก็กดเข้าระบบได้เลยนะครับ พอเข้าระบบแล้วนะครับกดคลิกเข้าระบบแบบนี้นะครับ ก็จะเข้าสู่หน้า M2FACE แบบนี้ได้เลยนะครับ เห็นนะครับก็ท่านสามารถเข้าไปสู่หน้าโปรไฟล์ของท่านในนี้โปรไฟล์ของครูก็หน้าแบบนี้ครับก็สามารถเข้าไปใส่ข้อมูลต่างๆนะครับได้ดูเพื่อนดูอะไรได้นะครับขยายนะครับ สามารถดูได้ทั้งหมดนะครับแต่ถ้าท่านนะครับ ท่านเป็นผู้ที่ยังไม่ได้เข้าใช้ M2FACE นะครับ เป็นผู้ที่ไม่ได้เข้าใช้ M2FACE ท่านจะต้องสมัครก่อนนะครับโดยใส่ชื่อตรงนี้นามสกุลตรงนี้นะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับใส่เบอร์โทรนะครับใส่เบอร์โทร หรือเมลก็ได้นะครับใส่เบอร์โทร หรือตรงนี้ช่องนี้ใส่รหัสผ่านนะครับ ส่วนนี้นะครับ ก็คือส่วนที่ท่านจะต้องใส่เข้าไปนะครับ ซึ่งจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของท่านก็ได้หรือ ชื่อภาษาอังกฤษหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนี้จะเป็น username ในตอนที่เข้าระบบนะครับ คือตอนที่เข้าตรงนี้นะครับ ช่องนี้ ส่วนตรงนี้คือรหัสผ่านนะครับ ส่วนชื่อนามสกุลนะครับ ไม่ใช่ว่าท่านสมัครแล้วใส่ชื่อตรงนี้นามสกุลตรงนี้ แล้วเวลาท่านเข้าระบบท่านเอาชื่อ ของท่านที่ใส่ตรงนั้นมาใส่ตรงนี้ แล้วก็เอาตัว ที่เกี่ยวกับ นี่นะครับ เอาใหม่เข้าใหม่นะครับ เอาตัวที่ ท่าน นามสกุลของท่านมาใส่ตรงนั้นไม่ใช่นะครับ ตรงนี้ยกตัวอย่างสมมุติว่าชื่อ ที่สมัครคือ ดำเนินสะดวก ยกตัวอย่างชื่อดำเนินสะดวก นามสกุล จริงจัง มากมากจริงจังมากยกตัวอย่าง แล้วก็ตรงนี้ ใส่เบอร์โทรนะครับ ท่านอาจจะใส่เป็น เบอร์โทรของท่านคือ0 9 6 5 4 3 แบบนี้นะครับ สมมติท่านใส่แค่2 4 6 ตัวก็พอยกตัวอย่าง ใส่เบอร์โทรก็ได้ ไม่ใช่เบอร์โทรก็ได้นะครับ ใส่ ชื่อเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ใส่เป็นตัวเลขก็ได้ตรงนี้นะครับ แต่ท่านจำตรงนี้ให้ดีนะครับ 0 9 6 5 4 3 ยกตัวอย่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับ ใส่รหัสผ่านยกตัวอย่างใส่เป็น 3 4 5 6 7 8 9นี่รหัสผ่านยกตัวอย่าง แล้วก็ให้เลือกเพศ ยกตัวอย่างว่าเป็นเพศชายนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กตรงนี้นะครับ ติ๊กทั้งสองส่วนนี้นะครับ แล้วอย่าลืมตรงนี้นะครับ รหัสผ่าน3 4 5 6 7 3 4 5 6 7 8 9แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัว username นี่คือ username นะครับ นี่คือ username ตรงในส่วนนี้คือ password นะครับ ส่วนชื่อนามสกุลนี้ไม่เกี่ยวนะครับ จะอยู่ในโปรไฟล์นั่นเองนะครับ ชื่อนามสกุลนี้ ใส่ สมัครปุ๊บ ก็จะขึ้น ขั้นตอนนี้ว่าขั้นตอนที่1นะครับคุณ นะครับ อัป โหลดรูปภาพนี่คือสมัครเสร็จแล้วนะครับ จะมาเข้าสู่ขั้นตอนที่1คืออัปโหลดรูปภาพตรงนี้จะมีปุ่มเห็นไหมครับ จะมีปุ่มในส่วนนี้นะครับ ปุ่มที่ใส่รูปนะครับ เราก็ ใส่ทันทีเลย กดตรงนี้นะครับ เลือกรูปนะครับ สมมุติว่าครูนะครับ มีรูป หนึ่งรูปครูก็ใส่ยกตัวอย่างครูใส่รูปนี้เข้าไปนะครับมีรูปในคอมหรือในโทรศัพท์แล้วนะครับครูก็ใส่รูปนี้เข้าไปจะขยายก็ได้แต่ครูเอาแค่นี้แล้วก็บันทึกนะครับ นี่ขั้นตอนที่1เสร็จแล้วนะครับต่อมาจะเป็นขั้นตอนที่2เราต้องใส่คำว่าคลิกคำว่าถัดไปนะครับไปขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่2คือเลือกประเทศยกตัวอย่างเลือกประเทศไทยนะครับ เลือกประเทศก็เลือกไทยนะครับ ไทย เลือกประเทศไทย ไทยในไทยแลนด์นะครับเลือกประเทศไทยแล้วเมืองปัจจุบันค่อยใส่ก็ได้ภูมิลำเนาต่างๆค่อยใส่ก็ได้นะครับวุฒิการศึกษาอะไรค่อยใส่ทีหลังก็ได้ ไปขั้นตอนที่3เลยนะครับขั้นตอนที่2ก็ใส่แต่เลือกประเทศไทยแล้วก็ไปขั้นตอนถัดไปเลยขั้นตอนถัดไปยกตัวอย่างเลือกเพื่อนมาสักหนึ่งคนสองคนก็ได้เลือกเพื่อนมาก่อนนะครับยกตัวอย่างเลือกเพื่อนตรงนี้ขั้นตอนที่3ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยก็คลิกคำว่าเสร็จสิ้นก็เป็นโปรไฟล์ขึ้นมาทันทีเลยเห็นไหมครับชื่อโปรไฟล์ของท่านคือดำเนินสะดวกยกตัวอย่างดำเนินสะดวกแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ก็ยังไม่มีเพื่อนก็สามารถแอดเพื่อนตึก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 ตรงนี้เพิ่มไปได้แล้วก็ถ้าท่านจะใส่ข้อมูลอะไรนะครับ จะอัปโหลดรูปอะไรต่างๆยกตัวอย่าง สมมติว่าอัปโหลดรูป ทีนี้เอารูปนี้เข้าไปแล้วใส่ว่าวิชาดี ที่ควรเรียนยกตัวอย่างสมมตินะครับแล้วก็เลื่อนมาโพสต์ปั๊บนี่ก็เท่ากับว่าท่านได้โพสต์เรียบร้อยแล้วนะกดถูกใจปึ๊กตรงนี้นะครับเรากลับไปที่หน้าของท่านนะครับท่านข้างซ้ายมือนะครับตรงนี้ดำเนินสะดวก เห็นไหมครับ ตรงนี้ปรากฏว่าท่านโพสต์รูปแล้วแต่ตรงนี้นะครับท่านยังไม่ได้ใส่ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นตัวรูปโปรไฟล์ของท่านแต่รูปป้ายใหญ่ตรงนี้ท่านยังไม่ได้ใส่นะครับท่านสามารถไปดูข้างปุ่มซ้ายมือตรงที่รูปโทรศัพท์ได้ท่านจะใส่รูปอะไรดีสมมุติว่าท่านใส่เอารูปนี้มาใส่สมมติปุ๊บตรงนี้ เอาละพอใส่แล้วท่านจะเลื่อนแบบไหนตรงไหนก็ได้ตรงนี้ ตรงนี้อาจจะเลื่อนไปตรงนี้ใส่ตรงนี้ พอเสร็จแล้วท่านก็มาที่ปุ่มข้างซ้ายนะครับตรงที่ถูกแล้วก็กดคลิกก็เป็นอันว่าตอนนี้ท่านสำเร็จเสร็จได้ทั้งหมดแล้วในหน้าโปรไฟล์ของท่านมันจะออกมาแบบนี้เห็นไหมครับ ยกตัวอย่าง สมมติว่า ท่านไปเข้าระบบที่ไหนนะครับก็จะมีขึ้น M2FACE ตรงนี้ท่านใส่ M2FACE ปุ๊บใช่ไหมครับ ท่านใส่ M2FACE ตรงนี้ปุ๊บ ก็จะขึ้นหน้านี้พอขึ้นหน้านี้แล้วท่านสมัครเรียบร้อยท่านก็เข้าระบบเลย นะครับ เข้าระบบเลย เอาไงล่ะเข้าระบบแล้วเนี่ยตะกี้ ใส่รหัสอะไรเอาละคราวนี้จำไม่ได้ คราวนี้แหละมันจะเป็นปัญหากับท่านเลยทันทีนะครับว่าเข้าระบบไม่ได้ทำยังไงดี โอ้ยต้องใส่ตรงนี้ตอนนี้ฉันไม่ใช่ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ก็คือ ข้างล่าง password จำได้แล้วก็คือ3456789นะครับที่จำได้แต่ข้างบนนี้ เป็นอะไรล่ะ09543หรือเปล่าเอาลองใส่นะครับ09543ใช่หรือเปล่านะครับแล้วก็ข้างล่างเป็น password ก็คือ3456789หรือเปล่าลอง ถ้าใช่ก็จะปุ๊บตรงนี้อันนี้บอกชื่อที่คุณป้อนไม่ได้เป็นบัญชีนี้อ้าวเรียบร้อยแล้วงงแล้ว คำว่าชื่อที่คุณป้อนก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้ไม่ได้ชื่อที่ตอนสมัครนะครับหมายถึงเป็นตัวรหัส เป็นอะไรกันแน่คราวนี้งง คราวนี้พองงแล้วคราวนี้เราจะทำยังไงล่ะ โอ้โหวุ่นวายกันใหญ่ก็นักศึกษาก็ไม่สามารถเข้าได้ฉะนั้นจำเป็นต้องเข้าให้ได้นะครับจำเป็นต้องเข้าให้ได้ฉะนั้นรหัสตอนสมัครนี้เป็นตัวสำคัญนั่นเองนะครับอันนี้คือปัญหานะครับแต่ถ้านักศึกษาหรือท่านใดที่เข้าไปนะครับไม่มีปัญหาก็คือไม่ลืมนะครับตรงนี้ไม่ลืมท่านอาจจะถ่ายรูปไว้แคปหน้าจอไว้หรืออะไรไว้นะครับตรงนี้ท่านก็จะสามารถเข้ามาได้ เราจะนึกคราวนี้เราจะนึกว่าทำยังไงดีเนาะ ทำยังไงดีเนาะทำไมเราถึงจะเข้าไม่ได้เรา คราวนี้ก็เริ่มนึกไปหาไป ทั่วหมดเลยนะครับ นึกหาไปทั่วหมดเลยว่าทำยังไง จะแก้ไขอย่างไรนะครับหลายคนก็มักจะ เขาเรียกว่า ติดต่อมาที่ครูนะครับหลายคนก็ติดต่อมาที่ครู มันเป็นยังไงเนาะ มันเป็นยังไงมันจะหาได้ยังไง มันเป็นชื่ออะไร บางคนก็เน้นชื่อ ดำเนินสะดวกใช่ไหมครับชื่อโปรไฟล์ ที่สมัครก็ใส่ดำเนินสะดวกแล้วก็บอกว่าใส่เข้าไปเนี่ยมันใช้ไม่ได้นายดำเนินสะดวกทำ ใช้ยังไงเป็นยังไง เอาละครับ มีปัญหา ก็มาถามครูแล้วก็ครูบอกว่ารหัสนี้ เขาก็เถียงเสร็จแล้ว แต่จริงๆแล้วมันผิดแค่ตัวเดียวยกตัวอย่างตรงนี้นะครับผิดแค่ตัวเดียว ตอนที่เขาสมัครคือเขาใส่096นะครับ09 096543นะครับ096 543ที่ตอนเขาสมัครนะครับก็ลองกดคลิกเข้าไปดู ว่าจะใช้ได้ไหม อ้าวและนี่ไงนี่ไงนายดำเนินสะดวกนะครับดำเนินสะดวกนามสกุลจริงจังเข้าได้แล้วเห็นไหมโปรนี้ เห็นไหมครับฉะนั้น ถ้ารหัสผิดก็เพราะว่าท่านไปสนใจในตอนที่ท่านสมัครนั่นเองนะครับยกตัวอย่าง กลับเข้ามา ใหม่นะครับออกจากระบบสมมติไปเจอที่ไหนตอนสมัครก็คือตอนสมัครชื่อดำเนินสะดวกตอนนั้นใส่นามสกุลจริงจังแล้วใส่เบอร์โทรศัพท์ใส่ตรงนี้ที่ก็บอกว่าใส่เบอร์โทรศัพท์ใส่อะไรต่างๆเนี่ยตรงเนี้ยที่เราใส่เป็น username ตรงนี้นะครับก็คือ096543นั่นเองนะครับ ตรงนี้0 0 9 096543นะครับตอนสมัครแล้วก็ใส่ พูดง่ายๆว่าใส่ UI ใส่ตัวรหัสผ่านก็คือตัวนี้นะครับ3456789แล้วก็ระบุเพศชายตอนนั้นตอนที่สมัครนะครับแล้วก็ติ๊กตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตอนสมัครฉะนั้น จำเอาตรงนี้นะครับตรงนี้ จำให้ดีนะครับตอนที่ท่านสมัครท่าน ใส่ เลขอะไรหรือใส่ข้อมูลอะไรนะครับแล้วตรงนี้ท่านใส่อะไรฉะนั้นในสองส่วนนี้ส่วนแรกคือส่วนบนที่จะเข้าระบบส่วนนี้คือส่วนล่างที่จะเข้าระบบนะครับส่วนบนที่จะเข้าระบบคือตรงนี้และส่วนล่างคือตรงนี้แล้วก็จึงเข้าระบบนั่นเองนะครับถ้าไม่นั้น ท่าน ก็ไปนะครับเห็นนะครับท่านไปที่ตอนที่ท่านสมัครเลยว่าใส่ดำเนินสะดวกนามสกุลจริงจังเหมือนนี้ท่านมาใส่ตรงเนี้ยดำเนินสะดวกจริงจังเหมือนนี้ถือว่าผิดนั่นเองนะครับฉะนั้นให้ท่านเข้าใจวิธีการเข้าก่อนนะครับคลิปนี้ก็เป็นอัน จบก่อนนะครับเป็นช่วงระยะสั้นๆให้ท่านเข้าใจว่าวิธีการเข้าสมัครใช้ระบบนั้นเป็นอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวค่อยไปต่อคลิป2นะครับว่าวิธีการใช้ระบบนั้นในระบบM2FACE มันมีอะไรที่น่าใช้น่าสนใจบ้างนั่นเองนะครับก็พอแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ